ดูมุมทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางด้านกระทรวงการคลังก็ผ่านสสคกันบ้างนะครับว่ามองสถานการณ์แบบนี้อย่างไรบ้างนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินะครับบอกว่ากรณีของ Silicon Valley Bank นะครับล้มเนี่ยกระทบเสถียรภาพการเงินของบ้านเราในวงจำกัดนะครับแล้วบอกแบงก์ไทยนั้นมีปริมาณธุรกรรมกับ FinTech กับสตาร์ทอัพทั่วโลกเลยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินกองทุนและถือครองสินทรัพย์นะครับดิจิทัลในระดับที่ค่อนข้างต่ำทางด้านของกระทรวงการคลังนะครับเมื่อวานสสคในฐานะที่เป็นหน่วยโฆษกของกระทรวงก็ออกมานะครับสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอให้มอนิเตอร์สถานการณ์แบบใกล้ชิดแต่ว่าเชื่อนะครับว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อไทยโดยตรงนะครับบอกว่าประชาชนก็อย่าแตกตื่นด้วยไปดูทางด้านของแบงก์ชาติกันก่อนเลยนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินของธปทนะครับคุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ชี้แจงบอกว่ากรณี SVB ที่ประสบปัญหาในเวลานี้นะครับ ซึ่งทางด้านของ เอฟ ดี ไอ ซี Federal Deposit Insurance Corporation เนี่ยมีคำสั่งปิดกิจการไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาส่วนหนึ่งเป็นผลจากการรับฝากเงินกับการปล่อยกู้ที่กลุ่มลูกค้า portfolio เขาเนี่ยกระจุกตัวนะครับอยู่ในกลุ่มลูกค้าที่เป็นกองทุน Venture Capital บริษัท FinTech บริษัท Startup ซึ่งอัตราดอกเบี้ยสหรัฐที่มันปรับเพิ่มขึ้นมาแน่นอนต้นทุนการเงินก็สูงขึ้นมาลูกค้าของ SVB ก็เลยระดมทุนได้ยากขึ้นต้นทุนการระดมทุนมันก็เลยสูงขึ้นก็เลยต้องถอนเงินฝากที่ SVB นะครับที่ใช้ในทางการทำธุรกิจบางกลุ่มก็ถอนเงินฝากเพื่อลงทุนในสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนที่สูงกว่าทำให้ SVB ก็ต้องขายพันธบัตรในราคาที่ต่ำลงมาเยอะเพื่อรักษาสภาพคล่องเกิดผลขาดทุนก็เลยกระทบธนาคารและความเชื่อมั่นก็เลยถูกควบคุมโดย เอฟ ดี ไอ ซี อย่างที่เป็นข่าวแล้วครับ ทีนี้ข้อมูลตลาดการเงินโลก ราคาหุ้นกลุ่มธนาคารโดยรวมก็ปรับตัวลงราคาในการประกันความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นจากความกังวลของการลุกลามไปที่ธนาคารอื่นโดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเทคโนโลยีกับคริปโตเคอเรนซี อย่างไรก็ตามครับการที่ทางการสหรัฐเองเนี่ยมีการประกาศจะจ่ายคืนนะครับเงินให้กับคนฝากนะครับเต็มทุกจำนวนเต็มทุกรายนะครับมีการจัดตั้ง Bank Term Funding Program ปล่อยสภาพคล่องให้กับระบบธนาคารก็น่าจะลดโอกาสนะครับในการที่สถานการณ์จะลุกลามจนส่งผลอย่างมีนัยยะต่อเสถียรภาพทางการเงินของสหรัฐอเมริกาทั้งนี้ครับทางแบงก์ชาติเองบอกจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทีนี้มาดูสถานการณ์ในไทยเกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับบอกว่าผลกระทบจำกัดครับเพราะไม่มีธนาคารพาณิชย์ไทยที่มีธุรกรรมโดยตรงกับธนาคารแห่งนี้เลยคือ SVB ปริมาณทำธุรกรรมโดยรวมของธนาคารพาณิชย์บ้านเราใน FinTech กับสตาร์ทอัพก็น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินกองทุนกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่สำคัญพบแบบนี้ครับธนาคารพาณิชย์บ้านเราไม่มีการถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลขณะที่กลุ่มธุรกิจของธนาคารพาณิชย์มีการถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลในระดับที่ต่ำนะครับก็ประมาณสองร้อยล้านบาทธปท.เลยย้ำนะครับว่ามีการกำกับดูแลธุรกรรมเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลกับ Venture Cap ที่เข้มงวด เช่นการให้หักเงินลงทุนในเหรียญที่ออกเงินกองทุนชั้นที่หนึ่งหรือว่า ซี อี ที หนึ่งเนี่ยนะครับ ในทุกกรณี รวมทั้งการกำหนดเพดานการลงทุนการกำกับความเสี่ยงในด้านต่างๆป้องกันผลกระทบจากความเชื่อมโยง กลุ่มธนาคารพาณิชย์ต่อเงินฝากของประชาชนด้วยไปดูค่าเงินบาทกันบ้างแน่นอนพอดอลลาร์เริ่มต้นอ่อนค่าขึ้นเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามสกุลอื่นในภูมิภาคนะครับโดยที่ณเวลานี้นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์นะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจมีการชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยดอลลาร์ก็เลยมีการปรับตัวอ่อนค่าลงไปบ้างทั้งนี้ครับความไม่แน่นอนในเรื่องของการเงินสหรัฐในเวลานี้ยังคงเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญส่งผลต่อตลาดการเงินโลกและความผันผวนนะครับต่อค่าเงินของบาทนะครับในระยะต่อไปด้วยจากธปท.ครับเราไปดูคลังกันบ้างนะครับโดยผู้อำนวยการสสคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคุณพรชัยธีรเวชนะครับในฐานะที่เป็นโฆษกกระทรวงบอกว่าคลังเองได้มีการติดตามนะครับสถานการณ์ธนาคารพาณิชย์นี้เนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเหตุการณ์นี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงเพราะสถานการณ์นี้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีในสหรัฐในระยะสั้นและยังไม่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอื่นนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมการเงินของสหรัฐอย่างไรก็ตามครับคลังเองกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมอนิเตอร์สถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อรักษาเสถียรภาพระบบการเงินบ้านเราให้เข้มแข็งทีนี้คุณพรชัยนะครับโฆษกกระทรวงคลังก็บอกว่าสถาบันการเงินบ้านเรามีความมั่นคงและเสถียรภาพมีระบบการคุ้มครองเงินฝากที่เข้มแข็งพร้อมรองรับสถานการณ์ที่ผันผวนในการนี้ครับประชาชนยังไม่ควรตื่นตระหนกนะครับกับสถานการณ์นี้ว่าจะส่งผลกระทบต่อระบบสถาบันการเงินของบ้านเราแต่อย่างใดครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ